มาดูกันที่จังหวัดยะลานะคะคุมเข้มเรื่องของการส่งออกทุเรียนคุณภาพค่ะสร้างความเข้าใจกับล้งนะคะย้ำต้องมีใบ GAP แล้วก็ตรวจคุณภาพทุเรียนทุกครั้งค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาค่ะนำทีมลงพื้นที่คุมเข้มส่งออกทุเรียนคุณภาพนะคะพร้อมสร้างความเข้าใจล้งย้ำต้องมีใบ GAP และตรวจคุณภาพทุเรียนไม่ให้มีทุเรียนอ่อนนั่นเองค่ะที่ตลาดซื้อขายผลไม้สี่แยกมาลายูบางกอกยะลานะคะนายธีรุตสุภวิบูลย์ผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาพร้อมด้วยด้านเกษตรจังหวัดยะลาปลัดจังหวัดยะลาเจ้าหน้าที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดยะลารวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมล้งทุเรียนค่ะพร้อมทั้งสร้างความเข้าใจในการส่งออกทุเรียนคุณภาพที่จะต้องมีใบรับรองมาตรฐาน GAP รวมไปถึงการประชาสัมพันธ์กำหนดวันเก็บเกี่ยวทุเรียนพันหมอนทองจังหวัดยะลาเพื่อป้องกันการนำทุเรียนอ่อนออกสู่ตลาดสร้างภาพลักษณ์ของผลไม้คุณภาพดีตลอดจนสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาค่ะกล่าวว่าในปีนี้จังหวัดยะลานะคะมีปริมาณทุเรียนออกเป็นจำนวนมากกว่าประมาณ 76,000 ตันค่ะจากปีที่แล้วนะคะ3เท่าค่ะมีการประสานแจ้งมาในเรื่องของคุณภาพทุเรียนจะส่งออกต่างประเทศโดยเฉพาะที่ประเทศจีนกรณีที่มีการตรวจก่อนปิดตู้ส่งซึ่งทางประเทศจีนกำหนดให้มีใบ GAP ที่จะต้องประกอบกับทุเรียนที่จะต้องส่งออกไป ทั้งนี้เพื่อการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้กับล้งที่รับซื้อทุเรียนในจังหวัดยะลา นอกจากนี้ค่ะก็เป็นเรื่องของการตรวจทุเรียนอ่อน ปัจจุบันช่วงนี้ยังเป็นวันก่อนตัดมีดแรกนะคะ ทางจังหวัดยะลาจะกำหนดวันที่ 8 สิงหาคม เป็นวันที่ทุเรียนจังหวัดยะลาจะครบ 120 วันที่จะไม่ต้องตรวจค่าแป้งของทุเรียนค่ะ กรณีทุเรียนที่ออกจากจังหวัดยะลาแล้วมีการส่งออกไปประเทศจีน ควรมีใบ GAP และมีเอกสารตรวจค่าแป้งไม่เช่นนั้นจะมีมาตรการในการตีกลับสินค้านั่นเองนะคะ ทางจังหวัดยะลาเองก็เลยมีการสร้างความเข้าใจแล้วก็สร้างความรับรู้ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะ ตั้งแต่การลงทะเบียน การเป็นเกษตรกร การเข้าถึงระบบ GAP รวมถึงสถานที่ตรวจเปอร์เซ็นต์ของแป้งทั้ง 3 ส่วนนี้นะคะ อยากให้พี่น้องเกษตรกรได้ให้ความสำคัญ โดยเฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้าน พร้อมที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องเกษตรกร ให้มีในเรื่องของการมาติดต่อผ่านช่องทางสำนักงานเกษตรอำเภอซึ่งมีเครือข่ายอยู่ทุกอำเภอ จึงขอให้เกษตรกรค่ะให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่เพื่อประโยชน์กับผลผลิตทางการเกษตรของจังหวัดยะลานั่นเองค่ะ